สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางนะครับลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับลาวสามัคคีผมลงไม่ทันนะครับต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ สำหรับแนวทางนะครับก่อนไปรับชมแนวทางฝากคำเตือนทุกครั้งแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆสำหรับนะครับผมแนวทางของเรานะครับลาวสามัคคี VIP เนาะนะครับ ผมให้วิ่งนะครับผม ให้วิ่งไปที่8นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข4นะครับผม 84 85 89 40 45 49นะครับเม็ดเดียว840นะครับ นี่เลยนะครับผม ส่วนแนวทางนะครับลาวสามัคคีลาว VIP นะครับเนาะส่วนลาว VIP นะครับก่อนไปรับชมนะครับพี่ๆขอฝากบ้านด้วยนะครับสลับบ้านน้ำเต้าทองเนาะพี่ๆสมาชิกท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับ ผมให้วิ่งไปที่เลข1นะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลข7นะครับผม12นะครับ16 14 72 74 76นะครับเม็ดเดียวผมให้ไปที่176นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสำหรับแนวทางในลาวรอบดึกนะครับลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับชื่นชอบแนวทางในรอบไหนก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกับสวัสดีครับ